สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกนะครับ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาพฤศจิกายนนะครับขออภัยครับตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการพยากรณ์ดวงการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับดวงเก้าวันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับในการเปิดไพ่ยิปซีทั้งสามสำรับเช่นเดิมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับ อะไรถ้าเป็นคำทำนายที่ดีๆก็ขอให้จงเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีพิจิกนะครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีพิจิกนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นคลิปที่เป็นเฉพาะของชาวราศีนะครับราศีพิจิกนะครับ ในเรื่องการงานการเงินนะครับก็ไปกับในเรื่องการงานนะครับที่จะส่งผลไปถึงการเงินผลประโยชน์นะครับกับการเปิดไพ่ สำรับแรกเก้าใบนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีพิจิกนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อพลังความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านออกมานะครับให้ชาวราศีพิจิกพอได้รู้ในแนวทางเป็นพื้นฐานเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจของท่านพยายามจะออกมานะครับแปดไม้เท้านะครับการงานธุรกิจที่มีการพุ่งหน้าเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับกับความเติบโตรุ่งเรืองนะครับก็เป็นทิศทางของความ สำเร็จอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์รายได้รายรับที่เข้ามามากมายนะครับกับความเติบโตนะครับโอกาสของคนว่างงานนะครับก็มีโอกาสในการที่จะได้รับข่าวดีๆเข้ามารวดเร็วนะครับในการที่จะได้มีงานทำมีอาชีพทำนะครับบางคนก็ไปสมัครงานเอาไว้ก็ได้รับคำตอบนะครับในการที่จะได้มีงานทำหรือบางคนก็อาจจะมีการเสริมสร้างอาชีพของตัวเองขึ้นมานะครับหรือบางทีก็พัฒนาจาก งานอดิเรกยกระดับขึ้นมาให้เป็นอาชีพสร้างรายได้รายรับต่อไปนะครับก็เป็นทิศทางของความเติบโตรุ่งเรือง พุ่งเป้าไปนะครับหรือใครที่ทำธุรกิจใหญ่ๆนะครับก็มีโอกาสในการที่จะขยับขยายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับที่ทำในประเทศก็กว้างขวางเติบโตต่อไป ถึงระดับต่างชาตินะครับใครที่ในวงแคบๆนะครับในตำบลอำเภอนะครับก็จะมีการขยับขยายกว้างขวางอย่างรวดเร็วมากกว่าเดิมนะครับก็ไประดับจังหวัดระดับ เติบโตถึงระดับต่างประเทศต่อไปนะครับที่การเติบโตธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับก็พุ่งตัวรวดเร็วนะครับการขยับขยายตัวได้รับเป็นที่ยอมรับเข้ามารู้จักในวงโลกโซเชียล อย่างมากมายยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางของความเจริญ รวดเร็วในการดำเนินธุรกิจ การงานของท่านนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ เดอะสตาร์นะครับก็สำเร็จสมหวังนะครับเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีถ้าใครเคยด้อยลงไปนะครับในเรื่องของความเติบโตก็จะเข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุลอย่างรวดเร็วนะครับเป็นที่พึงพอใจสมหวังสมปรารถนานะครับเป็นที่ยอมรับเชิดชูในทิศทางที่ดี นำมาซึ่งความสมดุลเติบโตรุ่งเรือง แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับราชาถือถ้วยนะครับ ก็เกิดความสมดุลคล่องตัวได้รับคำแนะนำที่ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การไว้วางใจส่งเสริมในทิศทางที่ดีหรือได้รับผู้ที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลที่จะส่งเสริมให้การพัฒนาในสายอาชีพในหน้าที่การงานนั้นมีความเติบโตอย่างต่อเนื่องได้รวดเร็วนะครับก็เรียกว่า ไม่ใช่เพียงเพียงลำพังคิดคนเดียวนะครับก็มีผู้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็ The Devil นะครับท่านจะทุ่มเทนะครับในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นก็มีการทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้ในการดูแลหน้าที่การงานนะครับ และก็ The World นะครับ การที่เติบโตไม่หยุดยั้งนะครับอย่างที่กล่าวมานะครับก็เหมือนการขยับขยายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นไประดับต่างประเทศนะครับบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของการติดต่อกับชาวต่างชาติทำธุรกิจดำเนินธุรกิจหรือที่ทำอยู่แล้วนะครับก็มีความเติบโตไม่ว่าธุรกิจใดๆนะครับที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติธุรกิจการท่องเที่ยวการทัวร์อะไรต่างๆที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะครับที่มีความเติบโตนะครับในเรื่องผลผลิตทางด้านเกษตรนะครับก็มีความเติบโตในการที่จะส่งออกนอกนะครับก็เป็นโอกาสของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไปใบต่อมานะครับสองดาบ โลกโซเชียลนะครับก็สร้างธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับทางความเติบโตที่สร้างผลรายได้รายรับ เข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับ สองดาบนะครับแล้วก็ เจ็ด ดาบนะครับ บางสถานการณ์นั้นอาจจะมีอะไรที่ เรียกว่าทำให้เกิดการชะงักชะเง้อ มีการชะลออะไรบ้างนะครับของชาวราศีพิจิกนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมาก็ไม่กล้าที่จะดำเนินการอะไรบ้างมีการละเลละลังอยู่นะครับก็จะมีผู้เข้ามาเป็นให้คำปรึกษาที่ดีนะครับมาเป็นให้คำแนะนำมาช่วยส่งเสริมช่วยวิเคราะห์ปัญหานะครับอะไรมันเป็นตัวถ่วงทำให้ไม่มีการเดินหน้าไปสู่ความเติบโตนะครับก็จะมาเป็นแนวคิดมาเป็นช่วยคิดช่วย หาแนวทางในการที่จะตัดสินใจซึ่งบางทีบางสถานการณ์นั้นที่อาจจะทำให้ ชาวราศีพิจิกตัดสินใจยากนะครับที่ผ่านมาบางทีก็ ละล้าละลังอยู่ลังเลอยู่นะครับตัดสินใจออกมาทางหนึ่งทางใดไม่ได้ในการที่จะพร้อมตะลุยไปข้างหน้านะครับจึงทำให้เกิดชักช้านะครับมีการชะลออยู่ไม่พุ่งเป้าไปตามที่หวังนะครับก็จะมีผู้เข้ามาให้คำแนะนำนั่นเองนะครับมาช่วยตัดสินใจ ให้แนวคิดที่ดีๆนะครับที่จะทำให้ชาวราศีพิจิกได้รับความกระจ่างขึ้นและก็พร้อมที่จะตัดสินใจและก็นำพาอะไรก็ตามนะครับที่อยากจะทำอยากจะดำเนินการแต่ว่ามีการชักช้าอยู่อาจจะด้วยความกระจ่างชัดยังไม่เต็มที่นะครับหรืออะไรเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาเป็นตัวถ่วงทำให้ไม่มีการดำเนินการนะครับก็จะได้รับการตัดสินใจในทิศทางที่ดีนะครับได้รับที่ปรึกษา อย่างเหมาะสมนะครับ และก็สู่ความเป็นสิบเหรียญนะครับก็ความเติบโตรุ่งเรืองเข้ามานะครับ ที่จะทำอะไรก็ต่อไปก็จะเกิดความสำเร็จหลังจากที่จะเงยชะงักมาลังเลมานะครับ ทีนี้ก็จะไปสู่เส้นทางของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นจับทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายได้นะครับที่จะนำมาซึ่งหาผลประโยชน์ที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นบางท่านนะครับเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือใครที่ ธุรกิจนายหน้าอะไรก็ตามหรือบางคนนะครับอาจจะไปทำธุรกิจสีเทาๆก็ได้นะครับที่จะนำมาซึ่งความเจริญเติบโตรุ่งเรือง นะครับซึ่งบางทีบางคนที่ผ่านมานั้นมีอยากจะทำธุรกิจต่างสีเทาๆแต่อาจจะมีการชักช้าชะลออยู่นะครับอย่างอาจจะด้วยอะไรไม่พร้อมหรือว่าการตัดสินใจอยู่ในการลังเลอยู่นะครับก็จะเข้ามานะครับทำให้ไปสู่ของการเติบโตทางธุรกิจสีเทาๆเข้ามานะครับก็เป็นสิ่งที่ดีกับความเจริญเติบโตนะครับถ้าธุรกิจสีเทาๆนั้นไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดศีลธรรมนะครับก็จะ เติบโตกว้างขวางต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับแล้วก็เจ็ดไม้เท้านะครับ โอกาสของการแข่งขันนะครับในช่วงนี้ก็จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะครับที่จะต้องทุ่มเทนะครับหรือเรียกว่า ในช่วง เก้าวันนี้นะครับในหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะครับชาวราศีพิจิกก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยอยู่เสมอนะครับไม่มีช่องว่างในการที่จะได้พักผ่อนก็ได้เพราะงานเข้ามาเยอะมากมายนะครับใบแรกกับใบสุดท้ายนะครับความเหน็ดเหนื่อยงานที่เข้ามาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรอาจจะมีการเร่งในเรื่องของการผลิตมากยิ่งขึ้นการให้บริการก็อาจจะการขยับขยายมากยิ่งขึ้นนะครับขยายเวลาออกไปนะครับเพราะว่ามีผู้เข้ามาใช้บริการเยอะ มากกว่าเดิมนะครับก็เรียกว่าเติบเหน็ดเหนื่อยมากกว่าเดิมบางคนที่ทำธุรกิจในวงแคบๆอยู่นะครับเมื่อกว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับการผลิตอะไรก็ตามการทำดำเนินการอะไรก็ย่อมเติบโตมากกว่าเดิมก็ต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมนะครับก็ย่อมเป็นธรรมดานะครับเรียกว่าแทบจะไม่ได้พักได้ผ่อนนะครับในช่วง หนึ่งสัปดาห์ที่มีตลอดเจ็ดวันนะครับก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแต่ก็สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับความเหน็ดเหนื่อยนั้นนะครับที่ท่านทุ่มเทนะครับเรียกว่าแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ตามแต่ท่านก็ทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความรักในหน้าที่การงานธุรกิจของท่านนะครับก็ทำให้การงานนั้นเกิดความสำเร็จมั่นคงต่อไปอย่างต่อเนื่องอะไรที่สำเร็จอยู่แล้วก็ปกป้องเอาไว้ด้วยความปลอดภัยนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะถดถอยให้ไปสู่ทิศทางของด้อยของ drop down ลงไปนะครับก็มีแต่ความมั่นคงเจริญเติบโตรักษาสมดุลไว้อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับความพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับสู่ความรุ่งเรืองนะครับที่กว้างขวาง พื้นที่อาณาเขตกว้างไกลเติบโตนี้เข้ามานะครับคนว่างงานก็จะได้มีงานทำมีอาชีพต่อไปนะครับหรือบางคนก็ไปจับฉวยเกี่ยวกับธุรกิจอะไรที่เป็น สร้างผลกำไรได้มากมายกว่าเดิมนะครับก็เป็นความเติบโตนะครับแม้แต่ภายใต้สำรับความมั่นคงนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับสี่เหรียญนะครับไม่ว่าอะไรจะมีปัญหาก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นรักษาสมดุล ได้ในทิศทางที่ดีนะครับเก้าดาบนะครับก็อาจจะทำให้ท่านมีปัญหาคุ้นคิดนั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีนั้นอาจจะมีอะไรที่ทำให้มีการชะเง้อชะงักในการตัดสินใจนะครับจึงต้องใช้ในการคิดพิจารณา อย่างถี่ถ้วนนะครับจึงจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงนะครับเข้ามาเกื้อกูลมาที่ปรึกษามาช่วยคำแนะนำนะครับและก็จะทำให้ทิศทางของความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานธุรกิจของชาวราศีพิจิกนั้นก็ได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องไปในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รักษาสมดุลนั้นในความคล่องตัวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ความสำเร็จเข้ามาด้วยความมั่นคงนะครับความเป็น ดี เอ็ม Place นะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จนะครับเมื่อความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนะครับระยะหนึ่งปีสิบสองเดือนนั้นก็จะมั่นคงอย่างต่อไปนะครับที่จะนำมาซึ่งความสุขความสมบูรณ์ความสำเร็จที่สมหวังดังปรารถนาเป็นประกายรัศมีเจิดจรัสอยู่ใต้ตรงฟ้าด้วยความสดใสนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ การงานของ ชาวราศีพิจิกนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ การเงินบ้างนะครับของชาวราศีพิจิกนะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับ การเงินนั้นจะเป็นไปในลักษณะใด ไพ่พยายามจะออกมานะครับโดยเมจิกเชียนนะครับก็ท่านเป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับในช่วง เก้าวันนี้นะครับไม่ใช่หาเงินที่ ที่ใครแอบซ่อนอะไรไว้นะครับเป็นเงินที่จะได้มาด้วยวาจาเป็นทรัพย์นะครับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นท่านเป็นนักแร่แปรธาตุที่ดีนะครับสามารถสร้างต่างการเงินให้หลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับที่จะทำให้เกิดความสำเร็จกับอาชีพหน้าที่ของท่านที่ดึงดูดเงินเข้ามานะครับ ก็เรียกว่าวาจาก็เป็นทรัพย์ดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวการทำอะไรก็มีเปี่ยมด้วยความสามารถที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพแล้วก็ดึงดูดต่างการเงินเข้ามามากมายนะครับ แล้วก็สองอ่าขอไปครับหนึ่งถ้วยนะครับโอกาสของการได้เงินก้อนโตๆก็มีเข้ามาด้วยนะครับหรือเกี่ยวกับบ้านกับรถด้วยสำหรับบางท่านนะครับบางทีด้วยความสำเร็จของโครงการใหญ่ๆนะครับที่อย่างที่กล่าวมานะครับมีการทุ่มเทกว่าโอกาสการงานที่อาจจะมีงานหัวงานประมูลอะไรเข้ามานะครับกับโครงการใหญ่ๆที่ทุ่มเทช่วงชิงโอกาสนั้นมานะครับและก็ได้รับโอกาสที่ดีนะครับที่เข้ามาเติมเต็มในการงานและก็ส่งผลในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินก้อนโตๆใหญ่ๆนะครับที่มีเข้ามานะครับและก็โอกาสของความรักความเสน่หานะครับที่อาจจะได้รับความเอื้อเฟื้อเข้ามาได้ด้วยนะครับบางคนนั้นไปที่ถูกตาต้องใจของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับด้วยความเสน่หาความเสน่หานี่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นระหว่างผู้หลักกับผู้ใหญ่นะครับที่มีความศรัทธานะครับเด็กให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็มีความเมตตาปราณีนะครับถูกชะตาต้องใจนะครับรับเป็นลูกเป็นหลานหน้าอะไรก็ตามนะครับที่จะมอบโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามาหรือบางคนก็เกี่ยวกับบ้านกับรถได้ด้วยนะครับที่ถูกหยิบยื่นมาให้นะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่มีเข้ามาหรือบางทีนั้นจากคำพูดของท่านนะครับที่เป็นวาจาที่มีเสน่ห์นะครับที่พูดออกมาแล้วถูกอกถูกใจนะครับแม้แต่บางทีแค่พยางค์เดียวนะครับก็สามารถที่จะสร้างให้เป็นเงินก้อนโตๆได้หรือเป็นบ้านเป็นรถได้นะครับถ้าพูด เปล่ง วาจาออกมาแล้วเป็นที่ถูกอกถูกใจใครเข้านะครับก็จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาด้วยโอกาสของทางการเงินก้อนโตๆนะครับโดยประเนด้วยพลังเสน่หานะครับที่ถูกดึงดูดเงิน บ้านเข้ามานะครับพลังแห่งเสน่หานะครับหรือเดวิลนะครับก็เอามาเติมเต็มนะครับที่บางทีก็ใครก็ไม่ได้แบบชู้สาวก็ได้นะครับที่ไปถูก ชะตาต้องใจใครเข้านะครับที่มีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูแบบลับๆก็ได้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีต่างการเงินนะครับ หรือเงินที่มาจากธุรกิจสีเทาๆนะครับที่เกี่ยวข้องเข้ามากับรายได้รายรับนะครับเพราะว่าธุรกิจสีเทาๆนั้นก็มีในเรื่องของการงานนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามามากมายนะครับที่ผลกำไรผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับและก็การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ยิ่งขึ้นนะครับ Wheel of Fortune นะครับก็เป็นธรรมดานะครับเมื่องานนั้นได้มีการพัฒนา ต่อไปในทิศทางที่เจริญเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับเมื่องานนั้นส่งผลไปในทางที่ทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับก็ย่อมจะดึงดูดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ Wheel of Fortune นะครับเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับก็การมีโชคลาภก็มีเข้ามาด้วยนะครับกับเงินก้อนโตๆหรือบางท่านก็เกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยในช่วง เก้าวันนี้นะครับสำหรับบางท่านของชาวราศีพิจิกนะครับตั้งโชคลาภก็มีเข้ามาได้ด้วยบางคนก็เกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับแล้วก็พยายามจะบอกมานะครับสอง เหรียญนะครับความสมดุลทางการเงินนะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวกับความสำเร็จของการงานนั่นเองนะครับเพราะว่าตั้ง สองเหรียญนะครับในเรื่องการงานที่มีการเปลี่ยนแปลงรักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ Wheel of Fortune นะครับการเงินแต่ก็ที่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับในทิศทางที่ส่งเสริมนะครับเมื่อการงานนั้นมีการลื่นไหลคล่องตัว พัฒนาไปความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับก็ย่อมจะส่งผลรายได้ได้รับผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับกับความเติบโตนั้นส่งผลทิศทางการเงินที่ดีด้วยนะครับเมื่องาน ดียิ่งดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลทางการเงินอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีเช่นกันนะครับมีทั้งโชคลาภนะครับมีทั้งพลังเสน่หานะครับที่ดึงดูดเงินเข้ามาและทั้งความสำเร็จนะครับของหน้าที่การงานที่เติบโตรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นก็ทำให้สภาพคล่องทางการเงินเข้ามาอย่างสมดุลนะครับวาจาก็เป็นทรัพย์นะครับที่ดึงดูดทางการเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวเรียกว่า The Magician นะครับกับไพ่ใบ ที่ห้าใบสุดท้ายนะครับใบแรก The Magician เป็นผู้ที่เป็นนักแร่แปรธาตุที่ดีนะครับสร้างโอกาสในการสร้างเงินหาเงินเก่งนะครับก็ทำให้ ต่างการเงินนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในการเริ่มต้นกับการที่จะมีอาชีพทำแล้วก็จะมีรายได้เข้ามาแล้วก็ส่งเสริมให้การเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าภาคของโอกาสได้รับโอกาสทางการงานนะครับที่จะสร้างการเงินต่อไปนะครับแล้วก็สิ่งที่คู่ควรก็จะเข้ามานะครับไปแต่สำหรับ Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรความยุติธรรมทางการเงินนะครับเข้ามารักษาสมดุลให้เกิดขึ้นให้เกิดสภาพคล่องนะครับเพราะว่าในเรื่องของความสมดุลนะครับทางการงานแล้วก็การเงินแล้วก็ทางไพ่สำรับนะครับในเรื่องการเงินที่สู่ความยุติธรรมสมดุลนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาวราศีพิจิกนะครับในช่วง เก้าวันนะครับวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด นี้นะครับความรักก็โดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบ เช่นกันนะครับไพ่ใบแรกเดินเข้ามานะครับเดอะมูนนะครับ อาจจะมีอะไรเป็นสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้มีความกังวลเกิดขึ้นนะครับหรือบางทีในเรื่องของ ความรักที่ห่างไกลกันนะครับอาจจะมีการโหยหาซึ่งกันและกันนะครับหวนระลึกนึกถึงซึ่งกันและกันก็ทำให้อารมณ์ไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่บางทีมีการเหินห่างกันนะครับที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับเดี๋ยวก็ไปแบบต่อมานะครับ หกไม้เท้านะครับ คนโสดก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับบางทีก็พยายามอยากจะมีรักนะครับ ก็ หกเหรียญนะครับหกไม้เท้าแล้วก็หกเหรียญ แล้วก็ห้า ไม้เท้านะครับ แล้วก็ The Devil ไพ่ไปที่ห้าใบสุดท้ายนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหรือคนคบในช่วงนี้นะครับ บางทีอาจจะมีอะไรเข้ามาเป็น อุปสรรคในความรักความสัมพันธ์นะครับ ที่อาจจะทำให้เสียความรู้สึกบ้างนะครับ ที่มีเข้ามานะครับ อาจจะด้วยเป็น ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่บ้างอะไรก็ตามนะครับ ที่จะเข้ามาทำให้เป็นปัญหาแล้วก็ทำให้เกิดความกังวล ในความรักความสัมพันธ์นะครับ อันนี้ก็ต้อง ไปมาแนะนำนะครับ อาจจะให้เติมพลังแห่งความรักความเสน่หาเข้าหากันนะครับ ดูแลด้วยความคลั่งไคล้นะครับ ก็จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหานั้นนะครับ ได้รับการแก้ไขปรับสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็เดินหน้าด้วยชัยชนะในความสัมพันธ์อย่างเหมาะสมนะครับ รักที่ให้ไปกับรักที่ได้มาก็จะได้เป็นรักที่ดีๆนะครับ ก็เป็นความเหมาะสมเป็นการแก้ไขนะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหานะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีอะไรกันเข้ามาเป็นป้อแง่แม่งอนพูดกัน แล้วก็ไม่ค่อยลงรอยกันนะครับ มีปากมีเสียงอะไรกันขึ้นบ้างนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้เติมเต็มด้วยการมอบพลังที่ความรู้สึกด้วยความเสน่หาเข้าหากันนะครับ ก็จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับ เพราะว่าไพ่ใต้สำรับก็บอกว่าให้มีความเอื้ออาทรดูแลซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็จะทำให้อะไรที่เป็นอารมณ์เฟลเฟลอารมณ์ที่เสียความรู้สึกอารมณ์ที่เบื่อหน่ายนั้นได้รับการแก้ไขออกไปนะครับ แล้วก็เริ่มต้นในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ ที่มอบกิจกรรมอะไรดีๆเข้าหากันนะครับ รู้จักใช้วาจา คำพูดที่ดีๆนะครับโดยเมจิเชียนนะครับ เข้ามาพูดมาคุยด้วยวาจาที่เป็นมัทุรสวาจาปิยวาจานะครับ เข้าหากันดูแลกันด้วยความเอื้ออาทรนะครับ ก็จะทำให้อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเสียความรู้สึกนั้น ได้รับโอกาสของการเริ่มต้นดีๆนะครับสู่ความสดใสในความรักความสัมพันธ์ดูแลกันด้วยความเอื้ออาทรต่อไปนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามานะครับ เพราะว่าไพ่อาจจะบอกนะครับ ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาในช่วงเก้าวันนี้นะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ คนคบหรือว่าคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับ ที่อาจจะมีเข้ามาอะไรทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ทำให้ความคิดกังวลนะครับ ไม่แน่ใจกับสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะครับ จึงทำให้เป็นปัญหานั่นเองนะครับ จึงต้องทุ่มเทดูแลด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้ด้วยเสน่หาเติมพลังเสน่หาเข้าหากันเอื้ออาทรเข้าหากันนะครับ ก็จะทำให้ท่านนั้นรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ และก็เดินหน้าต่อไปด้วยความ ชัยชนะในความรักความสัมพันธ์อย่างมีความสุขมั่นคงต่อไปนะครับ ส่วนคนโสดนะครับ ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับ คนโสดบางคนก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปกับความเป็นโสดนะครับ ก็บางทีก็ ไม่พบรักนะครับ แม้อยากจะมีก็ตามนะครับ แต่เดินหน้าต่อไปว่าว่าสักวันหนึ่งก็คงจะได้เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับ ส่วน คู่รักคู่ คนโสดบางคนนะครับที่อาจจะเกิดความรักขึ้นได้เช่นกันนะครับที่บางทีก็มีการเดินทางไปพบรักนะครับแล้วก็เริ่มต้นด้วยอารมณ์ที่ไม่แจ่มใสสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับอาจจะเกิดขึ้นด้วยมีปากมีเสียงกันอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาเป็นอุบัติเหตุแห่งความรักให้เกิดขึ้นนะครับที่ทำให้พบหน้ากันก็มีการคอมเมนต์หน้ากันแล้วก็พูดจากันอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ในความรู้สึกนั้นอาจจะมีอะไรแฝงๆไว้ด้วยเสน่ห์นะครับที่ฝังอยู่ในใจในความรู้สึกนะครับกับการพบกันซึ่งอาจจะเริ่มต้นไม่สวยหรูนะครับในความรักความสัมพันธ์นะครับมีปากมีเสียงกันอะไรบ้างนะครับแต่ว่าในความลึกๆในใจก็จะมีอะไรแฝงๆด้วยเสน่หาอยู่นะครับและก็ความรู้สึกนี้แม้จะมีปากมีเสียงเริ่มต้นก็ตามนะครับแต่เมื่อระยะทางเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะค่อยๆปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับไปสู่ทิศทางของความมั่นคงความสำเร็จต่อไปนะครับกับการเริ่มต้นรักที่อาจจะไม่สวยหรูแต่ว่าจบลงด้วยชัยชนะที่สู่ความสุข happy ending ต่อไปได้นะครับที่จะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีพิจิกนะครับก็ฉะนั้นก็ใครที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับคนโสดนะครับถ้าพบในลักษณะที่มีปากมีเสียงก็อย่าเพิ่งปัดออกไปนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะเป็นโอกาสรักดีๆในอนาคตของท่านก็ได้นะครับที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสวยหรูเท่านั้นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุแห่งความรักที่เริ่มต้นด้วย มีปากมีเสียงกันนั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของชาวราศีพิจิกนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ